เชื่อมมะยม
พามาดูการทำมะยมเชื่อมนะคะ ก็เก็บมะยมมาล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้ว ต่อไปเราจะคลึง คลึงแล้วก็ใส่เกลือลงไปก่อนนะคะ ใส่เกลือลงไปแล้วก็เอาเขียงมาคลึงเนาะ ให้น้ำเกลือมันออกจากมะยม
เปรี้ยว
ให้ความเปรี้ยวบ่ เออ ให้ความเปรี้ยวมันออกมาเนาะ มะยมจะได้ไม่มีรสเปรี้ยวมาก ทำไปเรื่อยๆ เลย วันนี้เก็บมะยมได้แค่นี้แหละค่ะ เพราะว่ามันเน่าหมดเลย เออ ยายเก็บ แล้วก็แช่ตู้เย็นไว้ เอาว่าตอนเช้าเอาออกมาทำแล้วก็เน่า อันนี้เป็นเคล็ดลับเลยนะคะ ของการทำมะยมเชื่อม จะต้องเอามาคลึง เอารสเปรี้ยวออกก่อน ใส่เกลือลงไปแล้วก็เอาเขียงมาคลึงไปเรื่อยๆ สักพักหนึ่งนะคะ จากนั้นพอเราคลึงไปสักพักหนึ่ง นานไหมยาย
เดี๋ยวเอาแล้วบีบน้ำเปรี้ยวออก แล้วก็แช่น้ำปูน
แล้วก็จากนั้นก็ต้องล้างก่อนไหม
ล้าง
ล้างทำความสะอาดเนาะ ที่เรานี้เสร็จก็ล้างทำความสะอาด แล้วก็ไปแช่กับน้ำปูน ประมาณกี่อะ ครึ่งชั่วโมงบ่
2 ชั่วโมง
โอ้ ประมาณ 2 ชั่วโมงเลยนะคะ แช่น้ำปูน 2 ชั่วโมง จากนั้นเอาไปทำอะไรอีก
ก็เอาไปเชื่อมเลยจ้ะ
เอาไปเชื่อมได้เลยทีนี้ แต่ขั้นตอนตอนนี้แหละมันจะนี่ยากนิดหนึ่งเนาะ ต้องเอามาคลึงแล้วก็จะนานกับการเอาไปแช่น้ำปูน แช่น้ำปูนเพราะอะไรอ่ะ
ให้เนื้อมะยมมัน
เนื้อมะยมไม่อ่อนตัว ไม่เละเนาะ น้ำปูนจะทำให้เนื้อมะยมมันแข็งไม่เละนะคะ แล้วเวลาเรากัดไปนะ มันจะแบบนิ่มๆ คือได้กัด ไม่ใช่ซุยๆ แบบเละๆ อ่ะ จ้ะ ก็วันนี้แม่อิ๋วก็มาพามาดูขั้นตอนการทำมะยมเชื่อมนะคะ ยายทำไปหลายรอบแล้วจ้ะ แล้วถ้ามีขั้นตอนอะไรเพิ่มเติมแม่อิ๋วจะเอาพามาให้ดูอีก แล้วพบกับแม่อิ๋วใหม่จ้า